Alwai, Takar, Palhur, Winjalaja Daus.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อกับนิลลี่คีเช่นเคย วันนี้เรามาด้วย Far Cry Primal เลยนะคะ หลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยได้จุดไฟเผาแคมป์ตัวเองแล้วก็นอนนะ ตื่นมาก็มาส่องไอ้นี่เลยใต้หินนี่นะ แล้วเราก็จะเห็นอะไรอะที่เราต้องไปเอาให้ลุงแขนด้วนนะคะ ไปต่อกันเลยเนาะ คือไม่ชอบเสียงดนตรีนี้เลยบอกตรงๆแบบมันเหมือนกับแบบเร่งให้อะไรเงี้ย เฮ้ยอะไรนั่นน่ะอ๋อ โอเค แล้วจะกันทำไมเนี่ยแม่เกะกะจริง โอเคเอ้ยหมีเปล่านู่นแรดป่ะไม่เอานะจ้าไม่เล่นด้วย โอเค คือเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหมหรือว่ายังไงโอเคใช่เลย เรามาข้ามน้ำแล้วพูดถึงสัตว์ของเรานะที่เราเอามาด้วยไม่ว่าจะเป็นเสือหมาหรืออะไรพวกเนี้ยทำไมมันไม่ว่ายน้ำอ่ะไม่เข้าใจคือไม่ชอบลงน้ำว่างั้นเถอะ โอเค รู้สึกจะมีคนร้องให้ช่วยหรือเปล่า ชอบมาขอความช่วยเหลือช่วงที่เรารับ quest อะคือถ้าเกิดเราไปช่วยแล้วเราเป็นคนใจดีไง ก็เสร็จแล้วอยู่ระหว่างที่ทำภารกิจเนี่ยถ้าเกิดไปช่วยเขาใช่ไหมแล้วมันก็ให้เราเริ่มต้นใหม่จากที่เราเล่นมาเป็นชั่วโมงเนี่ยนะรับเคสมานะเสร็จแล้วจบเลยก็เอาอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบซ้ำอะโอเคไม่สนุกเลยนะ มาชอบมาให้เรียกช่วย save ได้ไหมไม่ได้คือไอเราอ่ะช่วยอ่ะอยู่แล้วนะเอาเฮ้ยออกนอกเขตไม่นะเอาถ้าไม่ออกแล้วจะขึ้นได้ไงอ่ะโอเคก็คือถ้าเราไปช่วยเขาเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช่ปะเราก็ต้องทำของเราให้เสร็จก่อนโอเคถึงแล้วคือต้องให้ได้4อันใช่ไหมโอเคทำไมเรามองไม่เห็นเลยอ๋อมันเป็นถ้ำใช่ไหมเดี๋ยวเรียกนกสำรวจแป๊บโอเคเรียบร้อย1ตัวมีที่ไหนอีกนั่นก้อนดำๆใช่ไหมที่เราต้องลงไปเอาอะสำรวจให้ทั่วนกจ๋าเลิศจะรู้สึกดีมากๆเลยอะคือเราไม่ต้องไปสำรวจเองใช่ไหมไม่ต้องลงไปให้ยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยพอมันดูให้เรารู้ว่ามีกี่คนก็ใช้ได้เลยนะโอเคพอเรียบร้อยคือเราต้องแอบแป๊บหนึ่งไม่ให้มันเห็นมันเห็นไหมว่าเรามาไม่นะโอเคขอจัดแบบชิลๆเรียบร้อยเฮ้ยอย่าหนีดิเอ้าปัดโถเฮ้ยมันรู้แล้วว่าคนมานะโอ้โหดูดิในแมปเพียบเลยกี่ตัวโอ้ตายแล้ว ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว มันไม่เห็นใช่ไหมโอ้ยมันเห็นแล้วแหละนั่นน่ะ นี่จัดเรียบร้อย นี่ไงล่ะเอาไปเฮ้ยอย่าขึ้นมา โอ้ยยิงไม่โดนด้วย ล่วงครับงานนี้โอเค คือมันเยอะมากอะ สีแดงเต็มแมปเลยดูดิ ยังไงมันก็คือไม่อยากให้มันเห็นเรานะแต่จัดไม่ได้อะที่แบบไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย ไม่โดนเลยแฮะโอ้ยใครยิงมาวะอ๋อไอ้นู่นนี่ เดี๋ยวเอาหอกไปแล้วกันเรียบร้อยกระเด็นกระดอน อยากขึ้นมา ไม่โดนด้วยเว้ยเฮ้ย เดี๋ยว คืออยากขึ้นมาสิบอกว่าอยากขึ้นมามันขึ้นมาแล้วทำไงเนี่ย มันน่ากลัวเฮ้ยเมื่อกี้เราก็จัดไปตั้ง 3-4 ตัวแล้วนะยังมีอีกเป็น10เลยเหรอ ขึ้นมาอีกเอา เฮ้ยยิงยังไงก็ไม่โดนมันแฮะ เดี๋ยว อีกกี่รอบวันนี้จะต้องยิงเนี่ยธนูหมดแล้วอุ้ยมันมาแล้ว น้องเสือจัดเลยเป็นยังไงล่ะ โอเคเดี๋ยวมีอีกไหม อย่าออโน่นมาละเตรียมตัวพี่รอเลยน้องมาดิ ทำดีมากไอเสือของแม่ มาอีกมาอีกอยู่ไหนเลิศเลยจัดดิ ออกมาเล่นไม้ใกล้เหรอไม้ใกล้เหรอนี่เจอน่ารัก หมดแล้วใช่ไหม เรียบร้อย คือเราต้องลงไปข้างล่างสิใช่ไหมใช่โอเคคือ ต้องขอบคุณน้องเสืออย่างแรงนะที่ ถ้าไม่ได้นี่เอาแล้วทางลงทางไหนวะเนี่ย เราจะลงยังไงเนี่ยอ๋อนี่มีแถววันนะโอเคเรียบร้อย รู เอาค้างแฮะ ลงมาเรียบร้อยโอเคหินนี่ใช่ไหมที่เราจะต้องเอา อันหนึ่งและเรียบร้อยต่ออีก ศพเกลื่อนครับ จัดสิเอาไว้ทำอะไร ที่ไหนอีกเนี่ย คือเราต้องเอาหินเนี่ยไปให้อิตาลุงนั่น คือโอ้ย เรียบร้อยลงแบบชิวๆ โอเค คือเดี๋ยวมีอีกอันไหมเนี่ยแล้วอีกอันอยู่ไหนอ๋ออยู่ใต้น้ำนู่นแล้วจะลงยังไงวะเนี่ยคือคีกลัวมากถ้าลงไปนี่ขาคงขาหักเลย ประเภทต้องดูดีๆอ่ะเผลอวัดพื้นประจำอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ นี่ เดี๋ยว อ๋ออยู่ในน้ำ แล้วอะไรมันข้างๆอ๋อเป็นเถาวัลย์ลงไปโอเค หินจ๋าฉันได้เธอแล้วนี่อันที่3เองเหรอเนี่ยตายแล้ว เดี๋ยวเลยว่ายเลยครับกลับมา ในน้ำทำไมมันเป็นอย่างนี้โอเค ไม่เหลืออีก3เหลืออีก2อันสิเนาะจะไปหาที่ไหนอ๋อนี่ โอเคขึ้นมาเลย โชะเรียบร้อยใต้แล้วเป็นไงต่อมีไหนอีก อีกอันนึงไปไหนเนี่ย อย่าบอกว่าอยู่ข้างบนน่ะ ไม่น่าพลาดเราได้นะ สายตาไม่ดีขนาดนั้นใช่ไหมไอ้คี ไม่ อีกอันนึงอยู่ไหนเฮ้ยไอหินบอกเราสิ น้องเสือช่วยหาหน่อยดิอยู่ไหน เฮ้ยดูไอ้นี่แล้วมันก็ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปอีก อบอึบอึบอึบ นี่อยู่นี่ปัดโถลอดสายตาเราได้ไงเนี่ย โอเคเรียบร้อย โอเคตะลุงแขนด้วนย้ายไปอยู่ที่บ้านเราแล้วนะคะเดี๋ยวเสร็จคอมเพลต เรียบร้อยภารกิจนี้อันนึงแล้วนะ คือเราไปเรียกมาแล้วนะ2คนนะก็มีใครอะไซล่า เอ้ยไม่ใช่ไซล่าชื่ออะไรนะใจมานะคะแล้วก็ ลุงแกชื่ออะไรวะลืม โอเคมีลุงคนนี้แล้วก็มีอีกคนนึงอะที่เราจะต้องไปเอาตอนนี้ภารกิจที่2เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราต้องกลับบ้านใครเรียกให้ช่วยกันเนี่ย แต่เอาไว้ก่อนได้มาแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำเอานั่น จัดน้องเสือ พี่ลุยเฮดช็อต เรียบร้อยไม่ทันแล้วมั้งน้องเสือเอ้ยให้มันจัดการนิดนึง เก็บสำรวจ คือมันตามทางมันมีตลอดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเรียกว่าพวกขอส่วนบุญได้ไหม คือตลอดทางที่เราทำภารกิจนะแล้วเราก็ต้อง นั่นไงว่าแล้วเชียว โอเคใช่เลยเดี๋ยวไปถามนางกันว่านางว่าอะไรโอเค
Izila winja guanarsh. Chauham hinacharsh.
อะไรอ่ะ
Koi nacham dahash u chauham hai. Izila shanchi.
อ๋อ
Winja brashtar sapal dausma.
คือเขาบอกว่าพวกอิสลาเนี่ยได้จับ คนคือได้ฆ่านะคะคนของเวนจาเสร็จแล้วเนี่ยเอาศพไป ที่ถ้ำนี่นะคะที่เราจะไปเนี่ย แล้วตอนนี้เขาก็เลยบอกว่าช่วยไปดูหน่อยได้ไหมว่าในถ้ำนั้นน่ะพวกนี้เอาศพไปทำอะไรเดี๋ยวขอเซฟแป๊บ คือเราจะรับภารกิจนี้ดีไหมหรือว่าเราจะกลับบ้านไปก่อนไปหาตะลุงไปสร้างบ้านให้ตะลุงก่อนแต่ที่แน่ๆนะเดี๋ยวไปดูแป๊บนึงเผื่อมันจะมีอะไรน่าสนใจนะก็คือเอาศพไปแล้วเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าเอาศพที่คนตายแล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรในถ้ำ เราก็ไม่รู้เนี่ยดิ ก็อยากจะรู้อยู่เหมือนกันนี่ไงเขาบอกว่า accept โอเค อยู่ที่ไหนเนี่ย Tibel class Destory หรืออะไรอ่ะเอ้ย ไม่ เป็นพวกอีเซลาเหรอ อีเซลานั่นเป็นไงอ่ะคือแบบ ไอ้พวกนั้นป่ะที่ทาตัวเขียวๆใช่ไหมหรือว่าที่หัวโล้นนะแบบมัดผมไว้ข้างหลังไม่เอาดีกว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยทำนะตอนนี้เราขอกลับบ้านก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่กลับบ้านไปเนี่ยเอาภารกิจไปให้ลุงแกเนี่ยหรือไม่งั้นเราก็จะต้องมา เริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยขอบินกลับเลยแล้วกันเนาะขี้เกียจเดิน โอเค เรากลับบ้านกันเลย บินกลับเลยจ้า yes โอเค อัปโหลดสิงานนี้ คือแบบยังไง ถ้าเกิดเรารับ quest อันนี้ไปแล้วเนี่ย กลัวของลุงแกจะหายไง เพราะถ้าหายไปแล้วต้องมานั่งเริ่มต้นใหม่จริงปะ ไม่เอาอ่ะจ้า เคยแล้วนะ คีลองไปแล้ว โอเค มาถึงบ้านกันแล้ว ไปหาลุงหน่อย คือกลับบ้านมาแล้วรู้สึกอบอุ่นมากอะ เราได้เห็นคนที่เรารักอยู่ด้วยแล้วมีความสุข โอ้โห พ่อแม่พี่น้องก็ว่ากันไปนะ โอเค ตอนนี้มีความสุขมากที่ได้กลับมาเห็นไซล่ามีความสุขเนาะ โอเคเนี่ย เดี๋ยวมีภารกิจอีกเยอะนะ คีก็ทำบ้างไปนิดๆหน่อยๆนะคะ คือ quest สำรองอะไรอย่างเงี้ย เอาแบบไปเรื่อยข้างทางอะไรเงี้ย โอเคลุงอยู่ไหน เจอแล้ว โอ้โห อยู่ติดชายทะเลซะด้วย เจ้าพูดถูกไอ้เยี่ยว
Winja
พวกเวนจายังมีชีวิตอยู่ ข้าจะทำอาวุธให้ ทำให้เวนจาแข็งแกร่ง แต่ที่เหลือช่วยสร้างบ้านให้ได้ไหม เพราะว่าแขนเดียวทำไม่ได้ โอเค รู้ครับ โอเค ว่าสร้างบ้านไม่ได้กับแขนเดียวนะ ว้าว เรียบร้อย เรามีคนมาเพิ่มอีกแล้วนะคะ เสร็จเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวคีขอจบ part นี้ เจอกัน part หน้า สวัสดีค่ะ